มาร่อยจังหู้กับแกงส้มปลาหม้อพรกใส่ลูกม่วงเบากันค่ะเพื่อนๆพร้อมเคล็ดลับการทำแกงส้มใต้แบบร่อยๆได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าร่อยๆข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะปลาหม้อพรกที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็เป็นปลาหม้อพรกฝีมือพอเราตกมาเองกับมือเลยค่ะเพื่อนๆมาแล้วก็ไปเตรียมทำแกงร่อยๆของเรากันเลยปลาหม้อก็จะเป็นปลาที่มีครีบและก้างที่แข็งแล้วก็คมนะคะเอากรรไกรตัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะเวลาเอาไปแกงก็จะได้กินง่ายค่ะเพื่อนๆปลาหม้อไซส์เติบเติบสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆทำออกมาเสร็จแล้วก็สวยน่าทานมากๆเลยค่ะทำปลาเสร็จแล้วก็มาทำม่วงเบากันที่ชุมพรบ้านแอนนะคะเวลาแกงส้มปลาหน้าแบบนี้ก็จะชอบใส่ผลไม้เปรี้ยวๆในการแกงส้มไม่ว่าจะเป็นลูกม่วงเบาลูกมุดตะลิงปลิงลูกเข้าคั้นได้หมดเลยค่ะเพื่อนหั่นมะม่วงเบาเสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำค่ะก่อนแช่ก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะมะม่วงจะได้ไม่ดำทำลูกม่วงเบากับปลาหม้อเสร็จแล้วก็ไปทำเครื่องแกงร่อยๆของเรากันดีกว่าแกงส้มหญิงปั้นเองไม่ไหม้แบบนี้นะคะบอกเลยว่าหอมร่อยจัดจ้านมากๆแถมทำไม่ยากด้วยค่ะเพื่อนปั่นเครื่องแกงเสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่หม้อได้เลยจากนั้นก็ตามด้วยเคยลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะถ้าชอบแบบเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเพื่อนคนเครื่องแกงให้ละลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยลูกม่วงเบาลงไปได้เลยค่ะใส่ลูกม่วงเบาลงไปก้อนเขาจะได้คายความเปรี้ยวส้มออกมาในน้ำแกงส้มนะคะพอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลาหม้อพรกลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆปลาหม้อพรกที่เราตกกันมาได้ก็ตัวอ้วนๆเติบๆเลยค่ะแม่บอกว่าปลาหม้อชนิดนี้หากินยากมากๆต้องตกเองเท่านั้นถึงจะได้กินค่ะใส่ปลาลงไปแล้วก็ใช้ช้อนกดปลาให้จมน้ำนะคะไม่ต้องคนเขานะคะเดี๋ยวจะคาวปิดฝารอปลาสุกค่ะพอปลาสุกก็มาปรุงรสกันได้เลยก่อนปรุงรสแอนก็จะชิมแกงส้มก่อนนะคะว่าเปรี้ยวมากหรือยังเวลาปรุงความเปรี้ยวจะได้ไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะคะแอนก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะขามเปียกเพิ่มอีกสองช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะแอนก็ชิมรสแล้วนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าเข้มข้นเปรี้ยวจัดจ้านทุกใจมากๆถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นแกงส้มบอกเลยว่ามีน้ำลายกราค่ะเพื่อนๆหญิงได้ปลาหม้อพรกสดๆตกมาเองกับมือแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเนื้อหวานร่อยมากๆได้แกงส้มแบบเข้มข้นร่อยจัดจ้านแบบนี้แล้วก็ต้องทอดปลาทรายแล้เอามากินคู่กันค่ะปลาทรายแล้แบบนี้นะคะแอนก็คลาวเกลือประมาณสิบห้านาทีเอามาทอดกรอบแบบนี้กินได้ทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆที่สำคัญปลาทรายที่เพื่อนๆให้นี่ก็เป็นปลาทรายฝีมือที่พวกเราตกมาเองกับมือเหมือนกันค่ะสดๆเอามาทำเมนูในก็ร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆนอกจากปลาทรายทอดแล้ววันนี้เองก็ทอดหมึกแดดเดียวเอามากินคู่กันกับแกงส้มค่ะเมนูวันนี้บอกเลยว่ามีข้าวมดหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้พุงกลางด้วยกันค่ะ
ได้ หลัน แม่ ตา เห็น